ดูแม่ก่อนดูแม่ก่อนไปลงมาหาแม่ลงไปหาแม่ไปวิ่งไล่จับแม่ดีกว่าไปวิ่งไล่จับแม่จะวิ่งไล่จับกับแม่ ให้แม่วิ่งหนีสิจะแต่ให้แม่วิ่งหนีเอาไหมวิ่งตามไหมอ่าวิ่งตามวิ่งตามอ่ะเราไม่ได้เงินนู้นเราวิ่งเอนีนะเราวิ่งเอวนได้นะจาน่าใจโรช่วยดูน้องด้วยนะครับเดี๋ยวเขาดูด้วยค่ะะ่่่จโนแมาให้แม่วิ่งหนีให้แม่วิ่งหนี ิตามเร็วเรวิ่งเร็วจับเร็วเร็วเร็วเร็เร็วว อะไรหลุดอะไรหลุดโันหมอกนด้ยอุอ้ยเอาใจจับไม่จับอุ้ยไปเอาดิวิ่งจนถมแล้วเห็นไหมแม่วิ่งจนถมแล้วแม่วิ่งจนถมแม่ออกกำลังจนถมแล้วโลก ลต่ีนูมลอ่ะซ้ําๆก่อนก่อนนะต้องมาดม่ช่เมพแม่ซ้ํชุดสิลูกอะไรกาไป ไม่รู้เรื่องเธอทำไงอะรูอบ้าแล้วเขไม่รู้ยไมรู้เลยค่ะมีง้ไม่ร่ะไหนไใช่่่น่ย่ลอี๋แล้วเทโลตลอดเลยเหรออยเชื่อไตโล่โอเคย้ ดีไหมลูกแม่แม่ตัวกลมๆดีไหมคะแม่ตัวกลมๆน่ารักไหมเอาแม่้ยหรือไรช็อตแนมไม่สนใจแม่ <c oughs> ไม่ไหนกัน อ้าวขอโทษครับเชื่อแตม้มอยู่นี่อยู่นี่ จานหน้าฝากดูน้องด้วยนะฝากดูน้องด้วยนะ <Okay. S 1> อ่ะเดี๋ยวให้จานหน้าดูโอเคขอบคุณนะคะอ่ะอ่ะเล่นต่อไหมมามา Em bé, em Workers, cho East我, được lại của tổng thống đốc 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 จับได้เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยเอามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันแล้หนึ่งสองสามเฮ้